กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มีหลายคนถามนะครับว่าเวลาเจาะจะเจาะยังไงนะครับ ทางร้านของเราก็จะมีดอกเฉพาะนะครับ อันนี้คือดอก 5 นิ้วนะครับ ก็จะทำการเจาะนะครับ วิธีการวัดนะครับก็คือทำการเอาลำโพงนะครับทาบนะครับ ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับ พอทาบเสร็จปั๊บก็ตีให้เป็นเส้นกระบาดนะครับ แล้วก็จุด mark จุดเอาไว้นะครับ ว่าเราจะเจาะตรงไหนนะครับ อันนี้จะเจาะไว้ 2 อันนะครับ2รูนะครับ2ข้างพอเจาะได้แล้วนะครับ ก็จะได้รูลำโพง2รูนะครับ อันนี้เรามาวางดอกแซกกันนะครับ ดอกแซกก็จะวางไว้ตรงข้างนะครับ โดยใช้ดอกหัวซอนะครับ 44 มิลเจาะนะครับ วางแซก2คู่นะครับ ก็ทำการ mark เลยนะครับ ว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนนะครับ พอเจาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวลำโพงนะครับ ที่เราเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลงรูเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นการของการใส่ ดอกลำโพงนะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการยึดน็อตลำโพงนะครับ ยึดน็อตลำโพงเสร็จเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะใส่น็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ นี่ก็ใส่น็อตให้หมดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานของการ หล่อนะครับ เราก็ต้องมาหล่อเก็บงานพวกช่องนะครับ ช่องต่างๆที่ทำไว้นะครับ มันก็จะมีช่องว่างต่างๆ เราก็ต้องทำการหล่อครับ อันนี้ก็เป็นงานของการหล่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหล่อโดยการใช้สีโป๊นะครับ โป๊ะหล่อเก็บให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีรูครับ เพื่อที่ไม่ให้เสียงออกมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานเก็บสีนะครับ เราก็ต้องทำสีทั้งหมดนะครับ ที่เราหล่อขึ้นมาครับ พอหล่อแห้งแล้วนะครับ เราก็มาทำการเก็บสีนะครับ เก็บสีใช้สีดำในการเก็บนะครับ มันก็จะกลมกลืนนะครับ อันนี้ก็คือสียังไม่แห้งเดี๋ยวรอแห้งแล้วก็จะกลมกลืนนะครับ พอยูแบ็กสีแห้งนะครับ เราก็ไปตัดหน้าแผ่นอะคริลิกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ นี่คือหน้าแผ่นอะคริลิกที่เราตัดมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ได้นะครับ อันนี้คือแบบทางร้านวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใส่ ลงพอดีเป๊ะเลย ครับ แล้วเราก็จะมาใส่ชุด ของแอมนะครับ ใส่แอมชุดแอมชุด power แล้วแต่ลูกค้าถนัดเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ MP3 นะครับ ลงไป ปึ๊บ ครับ วางเทียบให้ได้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดอกใส่ลำโพง ใส่สวิตช์เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ